ค่ะสวัสดีค่ะ ต้นว่านค่ะ ธัญญาวุฒิศิวชาติกุลค่ะ เป็นนักกิจกรรมบำบัดที่ The Senizens Stroke Rehab ค่ะ จะมาแนะนำอุปกรณ์ทางกิจกรรมบำบัดค่ะ ชื่อว่า Stacking Cone ค่ะ จริงๆ Stacking Cone นะคะสำหรับนักกิจกรรมบำบัดค่ะ สามารถ create ได้หลายแบบเลย คืออย่างแรกก็คือใช้ในผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเนาะในระยะอ่อนแรงหรือว่าในระยะเกร็งก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเราก็จะใช้กระตุ้นบริเวณช่วงหัวไหล่ค่ะ กระตุ้นการเคลื่อนไหวของแขน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการหยิบจับการทำงานของมือแบบนี้ค่ะ ได้ผู้ป่วยได้หลายประเภทเลยค่ะ อย่างแรกคือผู้ป่วยกลุ่มระบบประสาทเนาะที่เป็นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบที่สองก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูก เส้นปลายประสาทอักเสบ เส้นเอ็นอักเสบ หรือว่าปลอกหุ้มเอ็นอักเสบแบบนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะส่งเสริมการเคลื่อนไหวบริเวณหัวไหล่นะคะท่าที่เราจะทำก็คือเราสามารถจับเนาะแล้วก็ยกขึ้นสูงๆแล้วก็ไปวางแบบนี้นะคะ ซึ่งระยะของการวางเนี่ยเราก็สามารถ create ได้ผู้ป่วยที่มีการทรงตัวน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เพิ่มระยะของการวางแบบนี้ค่ะเนาะยกขึ้นสูงๆแล้วก็เอื้อมตัวไปวาง แบบที่สองเนี่ยถ้าสมมติว่าผู้ป่วยนะคะมีความสามารถที่เก่งขึ้นแล้วเนาะเราก็สามารถหยิบกรวยเนาะ อ้อมไปทางข้างหลัง ปึ๊บ แล้วก็กลับมาวาง แบบนี้นะคะหยิบปุ๊บ อ้อม แล้วก็กลับมาวาง อย่างที่สามเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ป่วยที่มีพวกกระดูกข้อมือหักหรือว่าปลอกหุ้มเอ็นอักเสบนะคะมีความสามารถในการพลิกคว่ำหงายข้อมือน้อยเนี่ยแล้วก็สามารถออกแบบ แบบนี้ได้นะคะ ค่ะก็ท่านใดนะคะที่สนใจปรึกษานักกิจกรรมบำบัดเกี่ยวกับการรักษาทางกิจกรรมบำบัดนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ